สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถ่ายรถนะครับ เป็นรถตู้นะครับ LH 112ครับ ปี 1994 นะครับ นี่ คันนี้เป็นรถรับส่งนักเรียนเนาะ นี่ครับ คันนี้หน้าเดิมหมดเลยนะ เดี๋ยวผมไปดูด้านหน้าก่อน ดิ ทรงเดิมหมดเลย คันนี้ได้บางนะครับ เดี๋ยวรถมาครับ เดี๋ยวผมรอรถไป คันนี้ก็เดี๋ยวดูด้านหน้าเนาะ นี่ด้านหน้าครับ คันนี้ป้ายทะเบียนจังหวัดตากนะ นี่ครับ ก็ภาษี65นะครับ สิงหา พาดูด้านขวาก่อน ด้านขวา เดี๋ยวดูหลังคาก่อนครับ นี่ทรงดีนะ เห็นทรงไหม ชายน้ำครับ หลังคา หลังคา ด้านท้าย ด้านซ้าย ด้านซ้ายนี่ก็จะได้เดิมนะ เดิมบาง นี่ได้บางครับที่ด้านซ้าย แต่ด้านขวาเขาอาบสีมานะ นี่เขาเคยอาบสีมานี่ สติกเกอร์ สังเกตดูสติกเกอร์มันก็จะไม่มี เพราะว่าเมื่อก่อนลุงแกบอกว่าโดนมอเตอร์ไซค์ เฉี่ยวด้านข้างก็เลยเป็นรอยก็เลยทำสีด้านขวามา เห็นไหม ดูด้านซ้าย นี่แต่ด้านซ้ายมันก็ทรงเดิมครับ ดูชายน้ำด้านซ้ายฮะ คันนี้ก็จะได้แหลกหลังคาไปด้วยนะครับ ได้แหลกหลังคาไปด้วย แล้วก็ยางคู่หน้าปี22ปีใหม่ ยางคู่หลังปี20ครับล้อแม็กขอบ15เดี๋ยวผมขับไปดูนะ ยางล้อหลัง มีล้อหน้าฮะ ยางก็ใช้ได้อีกนานเลย มียางอะไรไปด้วยครับ เห็นปะ มีแหลกหลังคาให้ด้วยนะ คันนี้เลขเครื่องเลขตัวถังเลขโครงอะไรครบตรงทะเบียนลงเลขหมดเลยครับ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงสภาพเนี่ยดูด้านใน อันนี้ผมเปิดรอไว้ก่อน นะนี่ฮะด้านในประตูอะไรก็ยังเดิมอยู่ บันได ก็ยังไม่ผุนะพื้นก็เนี่ยพื้นเดิม พื้นยังไม่ผุเลยนะ พวงมาลัย power นะครับ นี่ เรือนไม้ เดี๋ยว เรือนไม้นี่ใช้งานได้หมดเลยนะครับนี่หมดเลย ผมเปิดสวิตช์ให้ เลี้ยวขวานะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย แล้วก็ เดี๋ยวรถมา ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟพามาก ไฟพามากก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนี่ที่ฉีดน้ำฝนมีน้ำฝนออก นี่ หลังคา ผ้าใบอะไรก็ยังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดู เครื่องก็เดินนิ่งนะครับเครื่องยังโอเคอยู่มี power ด้วยแล้วก็เครื่องยังไม่ดันไม่ไอนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะเกจความร้อน น้ำมันเกจความเร็ว แล้วก็ที่ดึงเบรกมือก็บอกอยู่เนาะ เดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ เปิดไฟหน้านะครับ ไอไฟนี้ก็ติดนะครับเนี่ยจะมีสวิตช์ด้านขวา คือเจ้าของก็รักษาดีครับ เก็บไว้ลงรถอย่างดีเนี่ย จะมีที่หลักที่ต้องไปหาซื้อกับอันนี้ฮะ ที่ครอบนี่ครับ อันนี้ก็มีขาย100 กว่าบาทนะครับไอ้ที่ครอบ ดูพื้น ยังสวยอยู่บันไดอะไรก็ยังสวยอยู่ ประตูอะไรก็สวยนะ เครื่องยังไม่ไอนะ น้ำก็ยังไม่ ลองปิดอันนี้ก่อน นะครับให้ดูครับ ดูเบาะก็สะอาดสะอ้านอยู่นะเกียร์อะไรก็ไม่หลุดนะครับเกียร์เข้าได้ปกติ ผมเปิดกระจกรอไปก่อนเราจะขับให้ดูเนาะ มือสไลด์ได้นะครับ บันไดสวยอยู่นะ แรงสภาพดีอยู่โอ้ย แต่นี่มีแม่แรงให้ด้วยครับแล้วก็เครื่องมือ เดิมติดรถมา เบาะก็มีให้3แถวจะมีขาดตรงนี้นี่ แถวนี้ฮะแต่มันปรับได้นะ ปรับโยก มาข้างหน้าได้นี่เราเอาไปทำเป็น แคมปิ้งแวนได้ครับ ด้านในโอเคอยู่ จะขายของทำเป็นแคมปิ้งแวนก็ได้ฮะทำเป็นรถบ้านครับ นี่ จะมีนี่อันนี้ฮะที่แปลกหน่อยนึงครับ ไฟท้าย ควันยังไม่มีควันขาวเลยนะ ยางอะไหล่ก็มีนะครับ ไม่มีควันขาวเลยยางอะไหล่ครบหมด โช้คฝาท้ายใช้ได้ฮะ ซอกอะไรแกสวยอยู่ครับ ซอกเดิมหมดเลย ด้านท้าย และหลังคา เดี๋ยวผมขับไปดู เดี๋ยวผมขับให้ดูครับ รถก็วิ่งเยอะตรงนี้ครับเปลี่ยนที่ถ่าย นะฮะ ออกตัวเกียร์2ก็ได้ครับมีทางเนินนะ นาฬิกานี่ก็ยังบอกอยู่นะเนี่ยเห็นปะ นาฬิกา จะมีนาฬิกาบอก ก็ขับทางไกลได้ครับ เพราะว่าปกติรถนักเรียนแถวบ้านผมนี่เขา ขับกันช้าๆครับเขาไม่ได้ขับไว เครื่องมันก็เลยยังไม่มีไอยังสมบูรณ์อยู่ ผมอะไร power ด้วยนะ รอรถแป๊บนึง ก็ ต่างจังหวัด สั่งซื้อก็ขับไปส่งได้ครับ แต่ว่าต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยครับค่าน้ำมันค่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ ขับให้ดูเนาะ ก็ถ้าจะมาดูรถเองก็ได้ครับ รถอยู่จอดอยู่ที่จังหวัดตากครับอำเภอเมืองฮะ มาไม่ถูกก็ปักหมุดที่ไทยวัสดุครับ นี่ข้างหน้าจะมีไทยวัสดุ แล้วผมจะอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ จะมีร้านกาแฟอยู่ฝั่งตรงข้ามรถก็จะจอดอยู่ด้านหลังร้านกาแฟฮะ เนี่ยนะจะมีร้านกาแฟอยู่ ฝั่งตรงข้าม นั่นแหละฮะ เกียร์ก็เข้าได้หมด ปกติไม่เด้งไม่หลุดครับ เฟืองท้ายอะไรก็ไม่หอนฮะ เกียร์ก็ไม่หอน เดี๋ยวผมเลี้ยวตรงนี้จะได้ ขับไวได้ โอ้รถเยอะอ่ะ เนี่ยเลี้ยวก็ ช่วงล่างก็ไม่ดังนะครับ ก็ปล่อยมือได้นะ ก็ไปได้ร้อยนึงครับร้อยกว่าก็ได้นะ แต่ว่าร้อยกำลังดีครับ ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 080-845-8384 นะครับรถจอดที่จังหวัดตากนะครับ ลองขับไปดู ความร้อนก็ครึ่งนึงประมาณนี้ครับ นี่ความร้อนเขาก็จะนิ่งอยู่ประมาณครึ่งนึง หรือ ถ้าไม่สะดวกมารับรถเองก็ มีเทรลเลอร์ไปส่งให้ครับ จากตากไป นนทบุรีแล้วก็ไปสายใต้ครับไปเข้ากรุงเทพก่อนแล้วก็ไปทางใต้ได้ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับสวัสดีครับ